โอเค สาหร่ายให้ 0.5 แล้วกลิ่นขนมปังปิ้งนะครับให้เท่าไหร่ ให้3นะครับทางนี้ให้กลิ่นขนมปังปิ้งเท่าไหร่ครับ ให้2นะครับ ทางนี้ให้2 2หรือ3นะครับก็แล้วแต่คนที่จะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็น toasty ครับอาจจะไม่ค่อยปากหน่อยครับทางนี้ให้เท่าไหร่ครับ ให้2 2ถึง3โอเคถ้าเป็นผมผมก็จะให้ประมาณ 2.5 นะครับโอเคมีบ้างแต่ไม่ได้แต่ถ้าแบบใครเคยกินโลกกุ้ย ที่แบบปิ้งไฟจัดๆนะครับ โอ้ทีนี้แบบให้เลย 4.5 อย่างเงี้ยครับ ตั้งของเขาอย่างเงี้ยให้4นะถ้าเคยได้ ตั้งของเขามีกลิ่นใช่ไหมครับมีกลิ่นที่เป็น smoke มันเริ่มจะเป็น smoky แล้วมี toasty บ้างครับโอเคอันนี้ปรับ calibrate กันก่อนนะครับมีไม่มีเดี๋ยวค่อย ลองชิมอีกทีนึงก็ได้นะครับเดี๋ยวน้องเขาจะทำเอาไว้วางให้นะครับโอเค ความฝาดมีไหมครับ ความฝาดมีสัมผัสได้เลยใช่ไหมครับ ให้เท่าไหร่ครับความฝาดถ้าเต็ม5 2ถึง3ทางนี้นะครับ2ครึ่ง ให้3เลยใช่ไหมครับเฉลี่ยแล้วก็ประมาณ 2.5 นะครับมีผมไหมฮะ ผมเล็กน้อย มีไหมผมมีไหม มีแต่น้อยมากนะครับถ้าเป็นผมเนี่ยผมให้ประมาณ 0.5 นะครับ อาจจะมีนะครับแต่ว่าถ้าใครสัมผัสได้คือโอเคมันมีอยู่นะครับแต่มันมีน้อยมากนะครับแต่ถามว่าฝาดสัมผัสได้ไหมสัมผัสได้เลยนะครับ ถ้าฝาดเนี่ยผมบอกได้เลยว่าอย่างเราชิมเนี่ยเราบอกว่ามันฝาดไม่อยากกินมาแล้วจริงแล้วมีวิธีแก้จำชาของข้าวได้ไหมครับ แค่ไม่ฝาดเลย มันแก้ที่วิธีชงครับ มันไปแก้ที่วิธีชงได้นะครับแต่เนี่ยที่เราชงให้ทุกคนกินเนี่ยคือเราชงแบบ standard เท่ากันหมดนะครับ ก็คือ1กรัมกับน้ำ100แช่3นาทีใช่ไหมครับเนาะเท่ากันหมดนะครับเพื่อให้เราได้รู้จักตัวของเขาจริงในค่ามาตรฐานก่อนเราจะไปปรับอะไรค่อยว่ากันนะครับโอเค ผม1แก้วนี้นะครับไม่ต้องทำโทษตัวเองนะครับ เราเททิ้งได้นะครับไม่ต้องทำโทษตัวเอง ต่อไปนะครับเป็น Japanese process ตัวนี้เป็นยังไงบ้างครับนี่คือตัวอย่างของคำว่ามารีนนะครับ ถ้าใครไม่มีก็ calibrate ตัวเองให้เรียกมันว่า marine ให้ได้นะครับ ได้ข่าวว่าเมื่อวานบอกว่าเป็นเยาวราชเนี่ย ครับ ครับได้นะ โอเคครับก็ Chinese process คือการผัด Japanese process คือการนึ่งนะครับ ซีฟู้ดนะครับซีฟู้ดถูกต้องนะครับ เป็นไงครับกลิ่นเหมือนกับอะไรบ้างนะครับเป็นทาง marine แน่นอนนะครับแต่จะไปทางสาหร่ายหรือจะไปทางปูทางกุ้งนะครับ เป็นยังไงฮะชอบไหมครับ ชอบที่สุดอ๋อแสดงว่าเป็นสายญี่ปุ่น นะครับสายญี่ปุ่นจะชอบตัวนี้นะครับ บางคนเนี่ยกุ้งลวกจิ้มนะฮะหวานแบบกุ้งลวกจิ้มก็เวลาเสิร์ฟทานตัวนี้ให้ลูกค้าลูกค้าจะบอกว่าหิวข้าวนะครับ ก็ อะไรนะกินถั่วใช่ใช่กินถั่วโอเคจังนะครับ อะไรนะกุ้งอบวุ้นเส้นหรือปูอบวุ้นเส้นนะ ปูอบวุ้นเส้นนะฮะโอเคถูกต้องนะครับแล้วชอบไหมครับพี่ โอเคนะครับ body ไม่หนัก คือตัวนี้นะครับถามว่าเราจะไปจับคู่กับอะไรล่ะอาหารนะครับซูชิ ซาซิมิไอที่บอกมันตัดกันเนี่ยมันตัดกันที่อย่างที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อวานคือล้างเอาไขมันนะครับออกไปเลี่ยนๆนะครับแต่ว่าอูมามิยังอยู่นะครับกลิ่นกุ้งกลิ่นปูยังอยู่นะครับก็เชื่อมโยงกันได้ครับ อย่าลืมผมนะครับ ครับ โอเคด้วยรู้สึกน้อยใจจังครับ ในตัวสารเคมีนะครับที่ผมเรียงไว้ก่อนเนี่ยเพื่อที่จะให้ทุกคนนะครับสามารถที่จะเห็น process แล้วนึกถึงสารเคมีที่เปลี่ยนไปได้นะครับพอถ้าเราไปทำเองหรือเราไป blend ชาเนี่ยเราจะได้รู้ว่าจะกลับไปแก้ในกระบวนการไหน เพราะสารเคมีตัวไหนจริงๆนะครับโอเคนะครับคราวนี้ ต่อมานะครับ process นะครับชาขาว ชาเขียว ชากึ่งหมัก ชาดำ แล้วก็ชา dark tea นะครับห้ากระบวนการนี้ไม่ว่าจะทำเทคนิคไหนเนี่ย จะเปลี่ยนในชื่ออะไรเนี่ยมันก็จะมาอยู่ในห้ากระบวนการนี้ นะครับเพราะมันเป็นกระบวนห้ากระบวนการหลักๆแล้วนะครับแล้วจะมีชื่อเรียกแตกต่างกันไป ใครชอบชาขาวมากที่สุด ตอบได้มากกว่าหนึ่งนะครับ มีชอบชาขาว3คนนะมากที่สุด ชอบโอเค ครับใครชอบ มีชอบชาขาวกันเยอะอยู่ใครชอบชาเขียวอาสามบ้างครับ ชาเขียวอาสามมีชอบ2คนนะครับเพราะอะไรครับมี1 2 3 4 5 6ครับ รสชาติคุ้นเคย นะครับ ลองนึกไว้นะครับว่ามันจะไป blend กับอะไรได้บ้างนะครับใครชอบตัวญี่ปุ่นบ้าง ชอบญี่ปุ่นเนาะคนชอบญี่ปุ่นเยอะนะครับ โอเคใครชอบหมอข้าวบ้างครับ ไอ้ยา อยากครับ ครับ ติดกลับได้นะครับติดกลับได้นะ โอเคนะครับ ไอ้กึ่งหมักนะกึ่งหมักใครชอบกึ่งหมักหมักน้อยบ้าง หมักน้อยโอเคโอเคแล้วใครชอบหมักเยอะบ้าง ที่มีผลไม้ที่กินผลไม้ โอเคนะครับทุกคนช่วยดูด้วยนะครับว่ากี่คนยังไงบ้าง ใครชอบนางงามบ้างฮะ ที่กลิ่นชัดๆนะกลิ่นน้ำหอมใครชอบบ้างยกมือสูงๆได้ไหม อ๋อโอเคก็แปลกนะครับแต่ว่ามันชัดนะครับเอาไว้แบบเรียนรู้ใครชอบ